อย่าหาทำ ชาวเน็ตไม่ปลื้ม หลังภาพของแพทและแอฟถูกตัดต่อคู่จิ้นทิพย์ก่อนหน้านี้ในโลกโซเชียลถึงกับฮือฮาเมื่อมีการตัดต่อภาพของคนดังแห่งยุค 90 หนุ่มแพทวรยศบุญทองนุ่ม หรือแพทพาวเวอร์แพทกับพิธีกรคนสวยแอฟทักษอรโดยยกให้เป็นคู่จิ้นทิพย์แถมติดแฮชแท็กแม่แอฟ daddy แพททั้งยังโพสต์วอนขอผู้จัดละครให้นำทั้งคู่มาร่วมงานกันถ้า daddy จะรับละครขอนางเอกเป็นคุณแม่แอฟทักษอรได้ไหมคะดูเหมาะกันยังไงไม่รู้ทั้งนี้หลังจากที่ภาพดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้นต่างมีแฟนคลับจำนวนไม่น้อยเลยล่ะค่ะเข้ามาคอมเมนต์จิ้นทิพย์กันมากมายแต่ล่าสุดหลังจากที่ภาพดังกล่าวเผยแพร่ออกไปเป็นวงกว้างแน่นอนว่ามีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยงานนี้ทำเอาชาวเน็ตอีกจำนวนไม่น้อยเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการจิ้นทิพย์ในครั้งนี้เพราะอยากให้ชอบอยู่บนพื้นฐานความพอดีซึ่งจะเป็นการให้เกียรติทั้งแม่แอฟและหนุ่มแพทด้วยนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ